สวัสดีค่ะ วันนี้ พามาดูเพชรเอกซ้อมบอลกับพ่อนะคะ ก็ขอโทษที่ภาพมันจะมืดไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามืดแล้ว เขาจะเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันเลยนะคะ หน้าบ้านนะ คือพ่อทำงานอยู่ก็จะต้องเรียกพ่อมาเล่นนะคะ อยู่โรงเรียนก็โรงเรียนเลิก <laughs> สวัสดีค่ะ โรงเรียนเลิก 2:30 กว่าจะได้กลับบ้านก็คือ 4 โมงนะคะ เพราะว่าชอบเล่นบอลมาก ค่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายให้ FC ได้รับชมนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายให้ดูบ่อยๆ ถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ ความทรงจำตอนเด็กเนาะ สักวันหนึ่งที่เพชรเอกโตเป็นหนุ่มก็จะได้เห็นนะคะว่า เขาชอบแบบนี้นะคะ แล้วก็พ่อก็จะทุ่มเทกับเพชรเอกมากนะคะ ทำงานอยู่ก็จะแบ่งเวลามาให้นะคะ แล้วก็ในช่องก็จะบอกถ่ายให้ดูตอนเช้านะคะ ก็จะพากันตื่นแต่เช้าเพื่อจะไปสนามบอลนะคะ ไปเตะบอลนะคะ ซ้อมบอลแบบนี้แหละเนาะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ภาพมันมืดมาก เพราะว่ามันมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพยายามเปิด ก็ได้เท่านี้แหละค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูนะ ใครที่เข้ามาดูก็ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะคะเมื่อต้นคลิปน้องเขาสวัสดีแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวแม่จะเรียกมาสวัสดีใหม่นะ เพราะว่าอยู่ไกลนะคะ เพชรครับ สวัสดีใหม่หน่อยลูก สวัสดีสวยๆโอเค คือน้องสวัสดีแล้วนะคะ ไม่ต้องบอกนะ ถ้าเห็นกล้องน้องจะรู้เลยนะ ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรถนะคะ เพราะว่าอยู่ริมถนนเนาะ แล้วก็เสียงนกนะคะ นกจะอยู่ตรงต้นไม้นะคะ เกาะกลางถนนนะ ทุกต้นเลยค่ะ เหมือนเป็นบ้านเขาเลย เวลานี้จะเป็นเวลานกเลย ยันเช้าเลยนะคะ เขาก็จะมานอนเนาะ ก็เป็นภาพบรรยากาศบ้านเลยนะคะ มุมเอียงให้ดู ก็จะมองไม่เห็น ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอเก็บภาพบรรยากาศสองคนพ่อลูกเขาเล่นบอลไว้นะคะ เก็บไว้ในช่อง YouTube ของเพชรเอกเนาะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ถ้า สังเกตดีๆนะคะ เพชรเอกจะชอบเป็นผู้รับนะคะ จะชอบเป็นผู้รักษาประตูนะ แต่ก็ขัดใจกับแม่นิดนึงนะ เพราะว่าแม่ก็อยากให้เป็นนักเตะเนาะ แต่ก็อยู่ที่พรสวรรค์เขาอะค่ะ ส่วนมากเขาจะชอบให้พ่อเตะแล้วเขาก็จะรับนะคะ อยู่ที่พรสวรรค์เขา ก็ตำแหน่งไหนก็สำคัญหมดละค่ะ ขอให้ตั้งใจเนาะ เล่นคนเดียวก็เล่นนะคะ เดี๋ยววันไหนที่น้องเล่นคนเดียวแม่จะมาถ่ายให้ดูนะคะ คือเล่นคนเดียวก็เล่น เล่นรอพ่อนะคะ ถ้าพ่อเร่งงานพ่อก็ยังไม่ได้ออกมา ซ้อมให้ เพชรครับ ปิดคลิปให้หน่อยครับผม มาลา FC หน่อยครับ
กระทืบนะครับก็ฝากกดไลค์กระทืบ subscribe ด้วยนะครับ นะครับอย่าไปทืบกด โทรศัพท์แตกนะครับ กระทืบไลค์นะครับไม่ใช่กระทืบโทรศัพท์ไปที่ปุ่ม subscribe นะครับ ให้กด
มาต่อลูกยังไม่จบเลย สวัสดีครับด้วยครับ
สวัสดีครับ แล้วก็ อย่าไปกระทืบโทรศัพท์กันนะครับ ที่ผมให้กระทืบไลค์นี่ให้กด กระทืบไลค์แล้วก็กระทืบ subscribe นี่ให้กดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์ไม่ใช่ไปกระทืบโทรศัพท์นะครับจะต้องซื้อใหม่นะครับโทรศัพท์ตั้งเป็นหมื่นนะครับเป็นพันก็มี โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย